ปีใหม่ราคาใหม่กับรถทุกคันในร้าน ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะ เราไม่สนใจว่าเป็นรุ่นไหน ไม่สนใจว่าเป็นปีอะไร เราลดราคาให้ลูกค้าทุกคันเลยค่ะในร้าน อย่างคันนี้ลดไปเลยค่ะ 65,000 บาท ราคาเหลือเพียง 435,000 บาทเท่านั้น กับรีโวตัวสูงปี 2019 และที่สำคัญคันนี้คุณภาพขับแน่น มีใบการันตีให้ลูกค้าเลยค่ะ ว่ารถคุณภาพดีการันตี 5 ดาว และยังไม่พอเท่านั้น ใครกำลังมองหา Isuzu มีให้อีกคันหนึ่งสำหรับ Isuzu D-Max X Series คันนี้ราคาดีราคาไม่ถึง 400,000 บาท จัดไปเลย 399,000 บาท ลดไปถึง 45,000 บาท และที่สำคัญได้การันตีคุณภาพ 5 ดาวเช่นกันจ้า หรือใครกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้นะคะ แนะนำรุ่นฮิตรุ่นนี้เลยค่ะ กับ Honda City ปี 2018 คันนี้ราคาดีมากๆ เหลือเพียง 360,000 บาทเท่านั้น หรือถ้าใครเป็นสายขับรถไซส์มินิลงมาอยากได้สไตล์มินิมอลนะคะ แนะนำเป็น Suzuki Swift สีขาวนวลๆคันนี้เลยค่ะ คันนี้ภายในตัดเบาะหนังสีครีมน้ำตาลมาให้เรียบร้อยแล้วหรูมากสวยมากและที่สำคัญราคาดีราคาจับต้องได้ ราคาเพียง 320,000 บาทเท่านั้น แล้วถ้าใครเป็นสายฟังก์ชันอยากได้รถดีไซน์ทันสมัยดีไซน์สปอร์ตก็อยากแนะนำเป็น Mazda 2 เลยค่ะ Mazda 2 คันนี้ราคาเหลือเพียง 365,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญรถทุกคันของที่ร้านเรานะคะ มีใบการันตีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่านอกจากจะได้รถสวยแล้ว ลูกค้ายังได้รถดีที่มีคุณภาพมีใบการันตี รับประกันให้ลูกค้าเลยค่ะ ว่ารถที่ร้านเรานะ ไม่มีรถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มาแน่นอน ใครอยากได้รถดีๆ ไปใช้ ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องเอาไปบำรุงเอง แนะนำมาออกกับเรานานามอเตอร์นะคะ คอมเมนต์มาเลยว่าสนใจเราพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าแล้วค่ะ